สวัสดีครับ บ่าวเวย์ คำเกิ้ม กับรายการบ่าวเวย์ คำเกิ้ม พาเลาะทางยูทูบเนาะครับเนาะ ช่องบ่าวเวย์ คำเกิ้ม พาเลาะนะครับเนาะ มื้อนี้กลับมาเมืองไทยนะครับ บ่ได้อยู่ฮ่องกง กลับมาบ้านสักปี 2 ปีนะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับเนาะ มากดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ สำหรับช่องน้อยๆ บ่าวเวย์ คำเกิ้มนะครับเนาะ ฝากไว้แหน่ก็แล้วกันนะครับเนาะ มื้อนี้ถืกกักโต 14 มื้อ สิเฮ็ดหยัง ออกกำลังกายดีกว่านะครับ ออกกำลังกายเบิ่งก็แล้วกัน มันจึงบ่ต้องเครียดนะครับเนาะ ที่กักโตตั้ง 14 มื้อนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวเวย์สิเฮ็ดท่าอย่างนี้ 300 ครั้งนะครับเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 6 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 8 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 6 8 7 8 8 8 9 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 200 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 300 นะครับเนาะ นี่ก็เสร็จไปแล้ว 300 นะครับเนาะ อ่ะ และเฮ็ดท่านี้อีกประมาณ ตีเข่านี่ประมาณ 100 เทื่อนะครับ เพื่อเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 8 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 10 11 2 3 4 75 76 77 8 9 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 6 97 98 99 100นะครับเนาะ 100 เทื่อหรือว่า 110 ก็บ่ฮู้ สิหลงระหว่าง 69 กับ 70 เมื่อกี้นี้นะครับเนาะ อันนี้ แล้วก็สิอีก ต่อเนื่องได้ทีเดียวนะครับเนาะ เอ้า ต่อยมวยอีกประมาณ 100 เทื่อนะครับเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2 3 4 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 3 74 75 76 77 78 9 80 81 82 83 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 นะครับเนาะ แล้วก็ต่อด้วยท่านี้อีก 100 นะครับเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 นะครับเนาะ นี่ก็เฮ็ดแค่นี้เองนะครับเนาะ ประมาณบ่ถึง 10 นาทีนะครับเนาะ สำหรับ ช่วงที่เจ้าอยู่ในห้องหรือบ่ได้ออกไปไสนะครับเนาะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ถูกกักโต 14 มื้อ หรือว่าคนที่อยู่บ้านฝนตกบ่ได้ออกไปไสก็ใส่ได้คือกันนะครับเนาะ อ่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สำหรับบ่าวเวย์คำเกิ้มนะครับเนาะ ทางช่องยูทูบบ่าวเวย์คำเกิ้มพาเลาะไทยฮ่องกงนะครับเนาะ สิมีหลายๆ คลิปเกี่ยวกับเที่ยวไทย เดี๋ยวบ่าวเวย์สิพาไปนะครับเนาะ หลังจากถูกกักตัวตรวจชีวิตเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน เมื่อย สิไปอาบน้ำนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ กดแน่ กดแน่ เมื่อย อย่าลืมออกกำลังกายสบาย บ่ถึง 10 นาที ออกแค่ที่บ่าวเวย์เฮ็ดนะครับเนาะ ก็ให้ร่างกายสมบูรณ์นะครับเนาะ อ่ะ บ๊ายบาย ลาไปก่อน อย่าลืมเด้อ กดแน่ กดแน่ กดติดตาม กดซับสไครบ์แน่ บ่าวเวย์คำเกิ้มพาเลาะเด้อ บ่าวเวย์คำเกิ้มพาเลาะ บ๊ายบาย